สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ โอ้ยพี่น้องครับ ล่าสุดครับพี่น้องนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็โชว์ในส่วนของอ่ารูปแบบโครงสร้างอาณาจักรโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็มีรูปแบบโครงงานไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ ก็คือเท่าที่เห็นนะครับ เราโพสต์แบบซี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวลองจะอ่านให้ฟังเด้อนะครับ เราบอกว่าที่ดินก็ได้แล้ว ต่อไปวางแผนสิ่งก่อสร้างฮึบๆสันพี่น้องนะครับเราก็โพสต์ไปซี่นะครับ แล้วก็กางแบบแผนให้เบิ่งกับพี่น้องนะครับ ก็คือรูปแบบนี้ก็คือเป็นแบบอ่าในส่วนของยุโรปเลยพี่น้องนะครับนะครับ เป็นรูปแบบอาคารต่างๆนี่เป็นออกแบบแนวแบบยุโรปเลยครับพี่น้องนะครับ สวยงามมากครับทุกท่านครับผมนะครับ แต่เราไม่ได้บอกนะครับว่าอ่ามีรายละเอียดมีอย่างแน่ครับพี่น้อง แต่พอหลายคนหลายท่านเห็นแบบซี่ก็ตะลึงนะครับ พี่น้องนะครับพาดมางามแท้บอสบิ๊กนะครับอ่าอีกท่านนี้ก็บอกว่าสมัครแม่บ้านเลยค่ะ คนนี้ก็บอกว่านั่นบ้านหรือราชวังครับบอสนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าป๊าดอ่อนซ้อนแท้นะครับ คนนี้ก็บอกว่าแบบบ้านสวยมากค่ะ ท่านนี้ก็บอกว่าแบบบ้านหลังที่บอสสร้างในรีวิวกลมกลืนกับธรรมชาติมากนะครับ แม่นครับพี่น้องนะครับ คนนี้ก็บอกว่าบ้านสวยมากเหมือนต่างประเทศจริง ๆ ครับพี่น้องนะครับ เหมือนต่างประเทศเหมือนโซนยุโรปครับพี่น้องผู้ใดเคยไปอิตาลีหรือว่าเห็นภาพในภาพยนตร์นะครับ แบบสั้นเลยครับพี่น้องนะครับ ก็คือแบบในคลิปหนุ่มอ๋องเลยครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องครับ ตอนแรกก็นึกว่าเราได้สร้างแบบไทยๆแบบโมเดิร์นธรรมดานะครับ พี่น้อง แล้วก็มีหอหอแบบประชุมเราเป็นห้องเป็นล็อกเป็นล็อกให้อ่าน้องๆได้อัดอ่าอัดงานซ้อมเต้นประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่บ่แม่นครับพี่น้องนะครับทำใหญ่ทำถึงจริง ๆ ครับพี่น้องนะครับป๊าดครับพี่น้องนะครับบ่เป็นธรรมดาครับ เท่าที่ดูเท่าที่ฟังมานี่เราสิเฮ็ดแบบครบวงจรเลยครับพี่น้อง ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว มีคาเฟมีร้านก๋วยเตี๋ยว มีช็อปประมาณนี้ เห็นเลาบอกว่าเมื่อวานนะพี่น้องนะครับ ทุกท่านต้องรอชมกันครับพี่น้องนะครับ ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เราสิเฮ็ดแบบใดแหน่ครับพี่น้องนะครับ เท่าที่มองดูน่าสิเป็นแบบคาเฟพร้อมให้แฟนเพลงเนี่ยแวะเข้าไปซื้อกับข้าวซื้อน้ำซื้อชากาแฟประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ คือว่าทุกอย่างนี่เป็นธุรกิจเบิดเลยครับพี่น้องนะครับครบวงจร ตื่นเต้นนำครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้หนุ่มอ๋องเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ